เอาอย่างที่บอกนะคะว่ากลับมาช่วงนี้เราวิเคราะห์การเมืองกันต่อนะคะโฟกัสไปที่ประเด็นของอาจารย์วิษณุเครืองามที่ตอนนี้ก็กลับมารับตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีจะส่งผลดีกับรัฐบาลในด้านไหนบ้างนะคะพูดคุยกันค่ะกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวันวิชิตบุญโปร่งอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์จากม.รังสิตนะคะอาจารย์อยู่ในสายแล้วค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีอาจารย์วิชิตครับ
สวัสดีครับคุณพิภูคุณอรกาแล้วก็ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์มองยังไงคะอาจารย์วิษณุ comeback แล้วจะส่งผลดีกับตัวท่านนายกเศรษฐายังไงบ้างคะ
ก็คือภาพจะดูสมองค์ประกอบนะครับของรัฐบาลชุดนี้จะดูสมบูรณ์เรื่อง ได้ผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายมาให้คำแนะนำมากขึ้น เพราะว่ามาช่วยอุดรอยช่องโหว่นะครับต่อถึงความที่ว่ารัฐบาลชุดนี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์ถูกจับตามองมานานแล้วไม่มีมือเซียนชั้นกฎหมายเพราะหลายเรื่องหลายหลายราวเนี่ยนะครับที่ถูกร้องถูกตีความต่างๆไม่มีคนเอามาอธิบาย เวลารัฐบาลสะดุดนะครับหรือจะนำไปสู่การขับเคลื่อนนโยบายต่างๆดิจิตอลวอลเล็ตทำได้ไหมขัดต่อกฎหมายไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่คือยกตัวอย่างให้เห็นหรือแม้กระทั่งก่อนหน้านี้เรื่องกรณีคุณสมบัติของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองต่างๆเนี่ยก็ไม่มีใครมาอธิบายได้นะครับแล้วก็ภาพเนี่ยเราก็ได้เห็นแล้วว่าการมาของอาจารย์วิษณุเนี่ยก็มาแบบที่รู้สึกว่าไม่ปกตินะครับถูกทาบทามหรือถูกเชื้อเชิญมาก็ตามเนี่ยก็ลำพังฝ่ายลำพังฝ่ายการเมืองอ่าอย่างสมมุติว่าพูดผ่านมีคุณทักษิณมาช่วยเจรจาหรือคุณเศรษฐาท่านนายกไปไปเชิญท่านมาเองเนี่ยผมว่าไม่ใช่พละกำลังที่เพียงพอจะต้องได้รับการสัญญาณเห็นชอบจากขั้วรัฐบาลชุดเก่าหรือเขาเรียกว่าฝ่ายอนุรักษ์นิยมเนี่ยนะครับไม่น้อยทีเดียวนะครับดังนั้นเข้าเข้ามาการเข้ามาขยับกระชับพื้นที่ตรงนี้ทำให้เห็นว่าเกมที่ผ่านมาก่อนหน้านี้เป็นจังหวะที่กับการฟื้นฟูให้เห็นว่าอนุรักษ์นิยมเนี่ยมีพยายามจะมีแต้มนำของรัฐบาลพรรคเพื่อไทย เพราะว่าการเคลื่อนไหวของคุณทักษิณต่างหากก่อนหน้านี้นะครับปฏิเสธไม่ได้ครับทำให้ฝ่ายอนุรักษ์นิยมไม่น้อยที่ที่จับตามองหรือตรวจสอบหรือไม่ชอบคุณทักษิณเนี่ยมองด้วยสายตาหวาดระแวงมาตลอดแต่เผอิญว่ามันมีสารตั้งต้นการร้องตรวจสอบของสี่สิบวุฒิสมาชิกเห็นไหมฮะการขับเคลื่อนการไล่หวดรัฐบาลชุดนี้เข้ามาอย่างเป็นระบบ นะครับเพราะว่าสายตาที่หวาดระแวงนะครับเห็นความเคลื่อนไหวของคุณทักษิณเนี่ยมองไปสู่ของฉากทัศน์หรือจิ๊กซอว์ทางการเมืองเห็นเอ๊ะพยายามจะอ่านแม้ว่าหลายคนบอกว่ามโนไปเองหรือเปล่าคิดไปเองหรือเปล่ากังวลไปเองหรือเปล่าแต่เขาก็คิดว่าเขาไม่คงไม่ประมาทจากความเชื่อดั้งเดิมของเขา เพราะว่าอะไรครับฉากทัศน์ที่เห็นว่าคุณทักษิณไปต่างๆไปพื้นที่จังหวัดต่างๆไปโคราชไปเชื้อเชิญคุณสุวัจน์ให้กลับมาพรรคเพื่อไทย ก็เห็นสัญลักษณ์ว่านี่คือความพยายามรวบรวมบ้านใหญ่ นะครับสเต็ปต่อมาก็อาจจะมองเป็นไปได้ว่าใช่หรือไม่ เอ๊ะการกำลังคัดเลือกวุฒิสมาชิกเนี่ยเห็นคุณคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์อดีตนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นน้องเขยคุณทักษิณเนี่ยมาสมัครสวเชียงใหม่ซึ่งก็ไม่รู้แหละว่าจะได้ผ่านรอบสุดท้ายหรือไม่แต่
ค่ะ
เห็นทิศทางแล้วเนี่ยถ้าคุณสมชายมาเนี่ยได้เป็นคัดเลือกเป็นสองหนึ่งในสองร้อยวุฒิสมาชิกจริงๆคุณอรการคุณพิภูคิดเหรอครับว่าระดับคุณสมชายอดีตนายกรัฐมนตรีจะหยุดแค่ตำแหน่งตำแหน่งวุฒิสมาชิกธรรมดาก็คงไม่
ประธานแน่นอน
ใช่ไหมฮะหลาย
อืม
หลายคนก็บอกว่าด้วยสถานะอาวุโสประสบการณ์ทางกฎหมายอะไรต่างๆเนี่ยก็คงน่าจะเป็นประธานวุฒิสมาชิกอ่ะถ้าการเข้าวินเข้าฮอสม้าตัวนี้ประสบความสำเร็จ
ครับ
step ต่อไปคืออะไรล่ะการพาคุณยิ่งลักษณ์กลับบ้านนะครับแล้วการกลับบ้านเนี่ยกลับได้เสมอครับแต่ว่าจะถูกดำเนินคดีจะได้รับการอะไรพักโทษหรือการลดหย่อนอะไรต่างๆในสไตล์เข้าอีรอบเดียวแบบคุณทักษิณที่ได้รับด้วยหรือไม่นี่คือสัญญาณที่เห็นความอ่าไม่ปกติผิดปกติที่ฝ่ายอนุรักษ์นิยมมองความเคลื่อนไหวคุณทักษิณนะครับแม้ว่าหลายคนบอกอ้าวคดีคุณเศรษฐาคนละเรื่องเดียวกันแต่เรื่องเรื่องคนละเรื่องนี่แหละครับมันถูกจับมัดผูกโยงในช่วงเวลาใกล้ๆเคียงเดียวกันในห่วงเวลาเดียวกันอย่างที่ดูแล้วแยกไม่ออกนะครับ
ครับ ครับ ก็เลยอยากจะถามต่อตรงนี้เลยครับว่าถ้าดูเผินๆเนี่ยมันเหมือนนายกเศรษฐาไปขอร้องอาจารย์วิษณุเข้ามาและทุกอย่างน่าจะเป็นบวกต่อตัวท่านเองแต่บางคนก็มองลึกลงไปว่าจริงๆแล้วอาจารย์วิษณุก็มีความจำเป็นต้องมาเพราะว่าต้องมาเป็นสะพานเชื่อมหรือบางคนอาจจะมองในแง่ร้ายว่าเป็นสปายให้กับขั้วอำนาจเก่าสำหรับดีลที่มันดูเหมือนเริ่มมีปัญหาตอนนี้หรือเปล่าอาจารย์มองอย่างนั้นไหมครับ
ก็เป็นไปได้แต่อย่าลืมนะครับผมว่าการมาอย่างนี้ทำให้เห็นว่าฝ่ายอนุรักษ์มีแต้มต่อนำเหนือรัฐบาลพรรคเพื่อไทยคือหลายสิ่งหลายอย่างเขาอย่าลืมว่าฝ่ายอนุรักษ์เองเนี่ยเขาก็มาวิพากษ์วิจารณ์ว่าสิ่งที่คุณทักษิณทำได้ถึงขนาดนี้จริงหรือเปล่าว่ากลไกพิเศษอนุญาตให้ทำได้แบบนั้นนะครับไอ้ที่ว่าดีลลับดีลอะไรต่างๆเนี่ยนั่นพยายามให้เห็นว่าไอ้ดีลที่ว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องบางเรื่องแต่ไม่ได้ว่าทำครอบคลุมหรือเกินพื้นที่ที่อนุญาตให้ทำแต่ด้านการมีกลไกต่างๆที่โดยเฉพาะสี่สิบสวหรือฝ่ายอนุรักษ์ที่เขาวิพากษ์วิจารณ์คุณทักษิณเนี่ยเขาไม่เชื่อว่าดีลหรือกลไกพิเศษจะอนุญาตให้ทำได้ถึงขนาดนั้นแต่ด้านภาพของอาจารย์วิษณุมามาอยู่ในพื้นที่ตรงนี้ทำให้เห็นว่าสามารถควบคุม
ทุกเรื่อง อืม ครับ
control ได้นะครับแล้วก็นำไปสู่ของการมองว่าไอ้ต่างๆเนี่ยทำให้การเคลื่อนเกมหรือเคลื่อนไหวทางการเมืองของรัฐบาลชุดนี้เป็นไปด้วยความระมัดระวังและยากลำบากเพราะอะไรคุณพิภูคุณอรการครับคุณทักษิณโดนอัยการสูงสุดส่งสั่งฟ้องเรื่องอ่ามาตราหนึ่งหนึ่งสองใช่ไหมครับแม้ว่าจะเป็นคดียาวนานอะไรก็ตามเนี่ยจนคนมองว่าเอ๊ะต่อไปเนี่ยพรรคเพื่อไทยจะหันมาพูดเรื่องนิรโทษกรรมเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสองด้วยหรือไม่
ค่ะ อืม ค่ะ
ใช่ไหมฮะคือก่อนหน้านี้คือไม่เอาเลยใช่ไหมทั้งที่ก้าวไกลพรรคเดียวที่เดินสุดเพดานว่าจะให้แก้ไขตรงนี้แต่พอมาเป็นกรณีเนี่ยคุณอรการคุณวิภูเราลืมไปประเด็นหรือเปล่าว่าการเกิดการจัดตั้งรัฐบาลชุดนี้เกิดขึ้นเพราะเหตุผลหลักสำคัญคือไม่ ไม่ยุ่งกับผู้ที่แก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสอง
อืม
นั่นนะครับนั่นเท่ากับว่าถ้าจะพรรคเพื่อไทยนะครับคิดทำทุกอย่างเพื่อจะให้คุณทักษิณอยู่รอดปลอดภัยโดยการผลักดันกฎหมายนิรโทษกรรมเนี่ยแล้วผูกเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสองไปด้วยเนี่ยผมว่านี่จะกลายเป็นอำนาจต่อรองอำนาจบีบของพรรคร่วมรัฐบาล จำได้ใช่ไหมครับ ทั้งภูมิใจไทย
ค่ะค่ะ
พลังประชารัฐ
จุดยืนชัดเจน
รวมใจ
ไม่งั้นไม่ร่วม
จุดยืนชัดเจนว่า
เออ
อืม
ไม่งั้นไม่ร่วมแล้วก็จะกลายเป็นอำนาจต่อรองบีบพรรคเพื่อไทยไปโดยปริยายอ้าวถ้าคุณจะเอาเหรอ
ครับ อืม
มันก็ต้องถ้าสมมติมองในทางการเมืองแบบดั้งเดิมนะคุณอรการคุณวิภูว่า
ค่ะ
คุณจะต้องมีแลกเปลี่ยนที่เหมาะสมนั่นเท่ากับว่าถ้าผมคิดแบบเลยเถิดนะว่านั้นต้องลดสัดส่วนเก้าอี้ในพรรคเพื่อไทยได้หรือไม่ถ้าคุณจะผลักดันนั้นซึ่งมันไม่น่าจะเป็นไปได้
อืม
นะครับถ้าถ้าถ้าอย่างเงี้ยเขาทุกวันนี้
ค่ะ
ด้วยความที่ว่าการเป็นรัฐบาลมา แปดเก้า เดือนหรือจะสิบเดือนเนี่ย เห็นไหมครับว่า พรรคเพื่อไทยไม่ได้เจนจัดเพราะว่าที่ผ่านมาการเป็นรัฐบาลตั้งแต่ไทยรักไทยพลังประชาชนจนถึงเพื่อไทยในเวอร์ชั่นยุคคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยเป็นรัฐบาลเสียงข้างมากเสียงพรรคเดียวมาตลอดแล้วอาจจะมีพรรคอะไรเสริมเพียงไม่กี่พรรคตัวเองก็สามารถควบคุม
ครับ
control เก้าอี้กระทรวงเศรษฐกิจกระทรวงความมั่นคงต่างๆเดินหน้าได้เต็มรูปแบบเต็มสูบทำได้เร็วแต่พอมา
ครับ
ค่ะ
มาเป็นรัฐบาลผสมที่มีพรรคร่วมรัฐบาลถึงสิบเอ็ดพรรคเนี่ย นะฮะกระทรวงเศรษฐกิจบางกระทรวงกระทรวงหลักๆก็ไม่ได้อยู่กับตัวเองดังนั้นจะทำอะไรบางครั้งก็ขัดใจเหยียบตาปลาหรือ แม้กระทั่งการแบ่งมอบหมายงานน่ะที่เราเห็นว่าในเดือนเดียวมีรัฐมนตรีลาออกไปถึงสามคนนะ
ออกตั้งสามค่ะ
ใช่ไหมครับนั่นก็เห็นว่านี่คือความเพลี่ยงพล้ำในทางการเมืองดังนั้นมันจึงเชื่อมโยงว่าเอาอาจารย์วิษณุมาเนี่ยอย่างน้อยก็เสริมเรื่องความมั่นคงหรือความเชื่อมั่นให้รัฐบาลได้แต่ขณะเดียวกันก็มองแล้วว่าเป็นการกำหนดกรอบการเคลื่อนไหวของคุณทักษิณและรัฐบาลพรรคเพื่อไทยไม่ให้ทำอะไรรู้สึกว่าเกินเบอร์หรือให้ฝ่ายอนุยมเขาเกิดว่าจริงเหรอ
ค่ะ
พลังกับกลไกพิเศษอนุญาตให้คุณทักษิณทำได้แบบนั้นแบบนี้เหรอ
อืม ครับ
ใช่ไหมฮะงั้นคุณพักโทษเนี่ยคุณก็ต้องพักโทษในพื้นที่ที่เหมาะสมไม่ใช่ไปเที่ยวไปพบชนกลุ่มน้อยไปทำโน่นทำนี่อะไรเงี้ยนะครับซึ่ง
ค่ะ
ทำให้ฝ่ายการเมืองในในรัฐบาลชุดนี้ไม่ว่าคุณทวีหรือใครก็ตามเนี่ยต้องออกมาแก้ต่างต้องออกมาแก้ตัวมันทำให้ วิกฤตศรัทธาเนี่ยมันถดถอยของรัฐบาลชุดนี้นะครับ
ค่ะ แล้วอาจารย์มองในแง่ของความเชื่อมโยงกันยังไงบ้างไหมคะ
อืม
อย่างเช่น เรื่องของคุณทักษิณที่อัยการสั่งฟ้องตอนนี้ มีความเชื่อมโยงกับที่คุณเศรษฐาโดนเรื่อง สี่สิบ สว อยู่ มีความเชื่อมโยงกันไหม หรือว่าจริงๆแล้วแยกออกจากกันคะ
ก็ต้องแยกออกจากกันครับเพียงแต่ว่าภาพของอาจารย์วิษณุที่คุณเศรษฐาเข้ามาพบมาขอคารวะขอคำแนะนำเนี่ยอาจจะเป็นไปได้อย่างหนึ่งนะครับที่หลายคนปฏิเสธไม่ได้ว่าอาจารย์วิษณุมีท่านมีบารมีทางการเมืองโดยเฉพาะแวดวงของเครือข่ายของกระบวนการยุติธรรมเนี่ยที่กว้างขวางมาก บางคนเป็นอดีตเพื่อนร่วมงานเป็นลูกศิษย์ลูกหาของท่านดังนั้น อาจจะขอประสบการณ์ขอความรู้ท่านว่าลักษณะการเขียนคำวินิจฉัยขององค์คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่ท่านเคยรู้หรือสัมผัสเนี่ยมีทิศทางจะเป็นยังไงนั่นก็อาจจะเป็นข้อมูลให้รัฐบาลหรือคุณเศรษฐาเนี่ยใช้ไปไปประกอบคำอธิบายได้ นะครับนั่นก็เป็นประโยชน์ในส่วนตรงนั้นนะฮะแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยคือ ท่านอาจารย์วิษณุเนี่ยท่านอย่างอย่างแน่แน่นอนนะครับก็คือท่านขอเป็นเป็นแค่ที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรี ซึ่งไม่ใช่ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีแบบมีมีเงินเดือนแบบมีตำแหน่งแบบนั้นนะครับก็คือมีเฟสในระดับหนึ่งและขณะเดียวกันเนี่ยก็แสดงความเป็นภาวะเป็นผู้ใหญ่คือภาพมาเนี่ยทำให้รัฐบาลหรือคุณเศรษฐาหรือใครก็ตามเนี่ยรู้สึกว่าไอ้ที่เคยวิพากษ์วิจารณ์ อาจารย์วิษณุเนี่ยตรงๆนะครับว่าไร้ยางอายเนี่ย ท่านก็แบบเออดูว่าเป็นแมนแมนเป็นผู้ใหญ่ที่มีวุฒิภาวะสูงกว่ามันทำให้สุขภาพที่คนมองไปยังคุณเศรษฐาคุณภูมิธรรมหรือใครต่อใครที่เคยวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยดูเสียมากกว่านะครับ
อืม
ดังนั้นการเข้ามาของของอาจารย์วิษณุเนี่ยดูรู้สึกว่ามาแบบแบบแกรนน่ะมาดูแบบยิ่งใหญ่แม้ว่าจะมีตำแหน่งทางการเมืองเป็นที่ปรึกษาของนายกแต่ทุกคนก็ต้องพึ่งพาพึ่งใช้บริการ
ครับ ฮะ
นะครับไม่แปลกนะครับที่ทุกคนน้อมใจจะให้ฉายาท่านว่าเป็น a man for all season ท่านไม่ใช่เนติบริกรนะครับ
อา For all season
ครับ
นะ
ก็คือ ก็คือ
บางคนบอกว่าการเข้ามารอบนี้ถึงขั้นที่จะชี้ชะตาของเก้าอี้นายกได้เลยอะค่ะ
อืม
กับเรื่องกฎหมายอะอาจารย์มองยังไงอะ
มันแหมอันนี้ก็อยู่ที่อะไรครับคือคำดุลวินิจของของอุตมตุลาการศาลคือทางทางกฎหมายต่อสู้ก็ทำเต็มที่แล้วซึ่งถ้าสมมติเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นมานะครับอำนาจเกมในมือมันยังอยู่ในพรรคเพื่อไทยอยู่เหมือนเดิม
อืม
คุณอรการคุณวิภูครับคือการโหวตเนี่ยไม่เกี่ยววุฒิสมาชิกอีกต่อไปแล้วเพียงแต่ว่าการบ่มแก๊สหรือบ่มมะม่วงให้สุกเร็วเนี่ยอาจจะต้องดึงเกมให้เร็วกว่ากำหนดถ้าคุณเศรษฐาไม่ได้ไปต่อนั่นหมายความว่าคุณแพทองธารหรือแคนดิเดตของพรรคเพื่อไทยอีกสองคนเนี่ยจะถูกอยู่มาในเกมสมการที่เร็วขึ้นแต่มันก็ไม่ง่ายจนถึงว่าเมื่อฝ่ายอนุรักษ์เข้ามาสยายปีกกลับเข้ามาอาจารย์วิษณุเข้ามาเนี่ยมีอำนาจต่อรองทำให้รู้สึกว่าพรรคร่วมรัฐบาลในขั้วอนุรักษ์ไม่ว่าภูมิใจไทยพลังประชารัฐหรือบางคนก็คิดเลยเถิดไปยังรวมไทยสร้างชาติเนี่ยนะรู้สึกว่ามีน้ำมีเนื้อมากขึ้นได้รับการจับตามองในสปอตไลท์เออจะไปใช้พื้นที่ตรงนี้ต่อรองให้ตัวเองได้ได้มีบทบาท
ครับ ครับ
กดดันพรรคเพื่อไทยมากขึ้นหรือไม่
ครับ
นะครับ
เนี่ยแหละคือที่ที่อยากจะถามต่อเลยว่าในท้ายที่สุดแล้วการเข้ามาแบบแกรนๆของอาจารย์วิษณุเนี่ยสุดท้ายแล้วมันเป็นบวกกับฝากฝั่งของเพื่อไทยหรือฝากฝั่งของขั้วอนุรักษ์นิยมที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลมากกว่าเพราะต้องยอมรับนะอีกหนึ่งฉายาของท่านอาจารย์วิษณุเนี่ยคือพิเภกทางการเมือง
ค่ะ
ชายผู้รู้ฟ้ารู้ฝนทำนายทายทักอะไรก็มักจะถูกต้องเสมอและอยู่ได้ทุกฝั่งฝ่ายทั้งฝ่ายยักษ์ทั้งฝ่ายพระรามก็เลยอยากรู้ว่าณตอนนี้เมื่อฝ่ายยักษ์กับฝ่ายพระรามเขารวมกันเนี่ยนะครับอาจารย์วิษณุเนี่ยเป็นผลบวกต่อทางฝั่งไหนมากกว่ากันครับ
โอ้แน่นอนครับฝ่ายอนุรักษ์นิยมก็เกิดความสบายใจเพราะว่าท้ายสุดจะให้ขยันบีบคออาจารย์วิษณุว่าท่านจะเลือกใครเนี่ยโอเคท่านไม่พูดตรงไปตรงมาแต่ดูทิศทางการทำงานในตลอดชีวิตท่านเป็นข้าราชการมาก่อน
อืม
นั้นอยู่ในปีกซีกฝ่ายอนุรักษ์นิยมอย่างปฏิเสธไม่ได้เพียงแต่ว่า character บุคลิกที่คนเป็นนายคนเป็นนายกรัฐมนตรีจะชื่นชมอาจารย์วิษณุมาตลอดคือไม่เอาเรื่องไม่ดีของรัฐบาลก่อนๆมาสาวไส้มาแฉ
อืมค่ะ
เพื่อให้ได้ตัวเองได้ประโยชน์ในทางการเมืองหรืออำนาจต่อรองกับนายใหม่เนี่ยอาจารย์วิษณุไม่ทำเด็ดขาด
ครับ
ค่ะ
นั่นก็เท่ากับว่าต่างฝ่ายต่าง win-win แต่ภาพที่ได้คือฝ่ายอนุรักษ์นิยมเกิดความไว้วางใจสบายใจว่ามีบุคคลที่จะเป็นสะพานเชื่อมหรือนำไปสู่การส่งข้อความสำคัญ ให้กำหนดว่ารัฐบาลจะควรจะทำอะไรในทางที่เหมาะสมได้นะครับแต่ว่าอันนี้มันก็ในท้ายสุดเนี่ยนะครับเท่ากับว่าการคุมกำเนิดหรือคุมความความได้เปรียบของพรรคเพื่อไทยไม่ให้โตหรือประสบความสำเร็จไปมากกว่านี้หากหากไม่เป็นตามทิศทางที่ตัวเองต้องการนะครับแล้วมันก็มีผลอย่างสำคัญนะครับว่าควบคุมได้แต่อย่าให้โตมากเกินไปซึ่งมันอาจจะไม่เป็นผลดีในสนามการเลือกตั้งแต่ตราบใดที่ฝ่ายอนุรักษ์บอกว่า
ค่ะ
ถ้าอย่างตราบใดยังรวมเสียงข้างมากเป็นคู่รัฐบาลเดิมแบบเนี้ยจะใครก็ตามที่มาเป็นเบอร์หนึ่งอ่ะก็ยังอยู่ในเกมหรือในไพ่ที่ตัวเองยัง happy ยังควบคุมได้เขาก็เชื่อแบบนั้น นะครับ
ค่ะ จากอาจารย์วิษณุขอย้ายประเด็นไปที่ท่านนายกเศรษฐาบ้างค่ะอาจารย์คะ บางคนบอกว่าโอ้โหตอนนี้ท่านนายกดูจะตกที่นั่งลำบากทั้งๆที่เราก็มองเห็นเอาว่ากันตามเนื้อผ้านะ เห็นความมุ่งมั่นในการทำงานแบบบางคนแบบให้ความมุ่งมั่นความพยายามนี่เต็มร้อยเลย
อาใช่
แล้วก็ภารกิจอะไรต่างๆมากมายนะคะ
ครับ
แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าจังหวะ timing ที่มาเป็นนายกในช่วงนี้พอดีหรือเปล่าที่มันมีหลายก๊กแล้วก็ดูเหมือนจะมีการแย่งชิงและเอาชนะกันพอดีอาจารย์มองเรื่องนี้ยังไงคะ
คือใช่คือหลายคนบอกเหมือนตอนนี้ท่านตกเป็นตัวประกันน่ะเออนะ
เอออยู่ใน red zone สุดๆเลยอะค่ะ
ครับ
คือต้องพูดมาตลอดว่าที่ผ่านมาทุกคนพยายามสร้างบรรยากาศให้ท่านนายกเศรษฐาอยู่ในบรรยากาศ comfort zone แต่เอาจริงๆในพรรคเพื่อไทยท่านก็ไม่มีสสในมือนึกออกไหมครับเป็นสมาชิกคนหนึ่งของพรรคเพื่อไทยเท่านั้นดังนั้นการไม่ได้เป็นนักเลือกตั้งหรือนักการเมืองโดยสัญชาตญาณแต่เดิมเนี่ยนะครับความเป็น ซี อี โอ ความเป็นนักธุรกิจเนี่ยเอาจริงๆนะมันก็ทำให้ทุกคนร่วมงานหรือไม่เข้าใจวิธีกรอบวิธีคิดของท่านนายกเศรษฐาคิดเร็วใจร้อนใช่ไหมครับแต่ว่าอาจจะขาดการประนีประนอมในทางการเมืองถ้ารู้มีปัญหามากมายตั้งหลายเดือนเนี่ยทำไมเพิ่งคิดได้ว่าจะเอาอาจารย์วิษณุมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็คือการบริหารอะไรต่างๆเนี่ยที่ผ่านมาท่านประสบความสำเร็จนะในเวทีระดับชาติอะไรต่างๆนี่ก็ต้องให้เครดิตมันมีภาพในเชิงบวกของรัฐบาลชุดนี้แต่ เมื่อมามุมมาคลี่ดูเนื้อในดูรายละเอียดแล้วว่าคุณต้าคุณกวางกลับกลายเป็นว่าท่านเน้นงานของอีเวนต์การโปรโมทนะครับผลงานหรืออะไรต่างๆเป็นงานกิจกรรมเคลื่อนไหวมากกว่าแต่ผลงานเป็นรูปธรรมอะไรต่างๆถูกการตั้งคำถามมาตลอดด้วยปัญหาปากปากอะไรปากท้องค่าปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจอะไรต่างๆค่าครองชีพเนี่ยใช่ไหมค่าผันผวนของราคาพลังงานต่างๆที่ว่าเคยสัญญาสัญญาอะไรไว้เนี่ย คนก็เลยรู้สึกว่าจึงไม่แปลกหรอกครับว่ารู้สึกผิดหวังคุณต้าคุณกวางเอาง่ายๆผมติดตามการเมืองมาหลายสิบปีเนี่ยไม่เคยมีนายกรัฐมนตรีที่เคยถูกสำรวจอยู่ในระดับสี่นะไม่เคยทุกที่ผ่านมาโพลทุกสำนัก
หมายถึงคะแนนนิยมใช่ไหมครับ
อืมตัวโพลอะเหรอคะ
คะแนนนิยม
อืม
นายกเนี่ยไม่เคยต่ำกว่าที่สองนะไม่ว่าโพลอะไรนึกออกไหมครับนั่นก็แสดงว่าพลังอนุรักษ์นิยมเนี่ยที่ยังโหยหายังคิดถึงพลเอกประยุทธ์เนี่ยยังสูงกว่ายังอยู่ในระดับที่สองนะฮะก็แสดงว่าพลังนิยมไม่ไว้วางใจรัฐบาลคุณเศรษฐาหรือพรรคเพื่อไทยได้เลย นะครับ
อืม
แต่ส่วนหนึ่งมันก็เป็นผลกระทบจริงๆจากกรณีการจัดตั้งรัฐบาลในภาวะจำเป็นที่หลายคนเรียกว่า หักดิวล้ม เอ็ม โอยู
ครับ
ข้ามขั้วจัดตั้งเออหรือเปล่ามันเลยทำให้คะแนนนิยมมันลดต่อเนื่องคือก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับท่านนายกเศรษฐาด้วยนิดนึงเพราะว่าท่านอาจจะ
ฉีก เอ็มโอยู
ครับ
ถูกที่ผิดเวลามาใน timing ที่จังหวะของเพื่อไทยมันไม่ดีจริงๆในสายตาของประชาชนหรือเปล่าครับ
ครับก็แน่นอนครับว่าด้วยความที่ว่าภาพของทุกท่านเนี่ยคือโดน digital footprint เล่นงานไม่ว่าแต่คุณเศรษฐาทุกๆคนนะครับในพรรคเพื่อไทย นะครับคือเมื่อคุณฉีกนะครับดีดตัวเองมาจากภาพลักษณ์ของเสรีนิยมประชาธิปไตยไม่เอาเผด็จการต่างๆมาจับมือคนที่เคยบริภาษ ของตัวเองมาตลอดแล้วมาจับมือร่วมกันเนี่ยนะครับนั่นเท่ากับว่าเข้าติดกับดักกลไกของฝ่ายอนุรักษ์ ทันทีเกมนี้ถ้าคุณจะกลับไปที่เดิมเนี่ยคุณก็ย่อมเสียหายทางการเมืองหมายความว่ามีการปล่อยข่าวว่าจะจับมือกับก้าวไกลก้าวไกลเขาก็ไม่ยอมให้ตัวเองกลายมาเป็นเครื่องมือแบบเดิมอยู่แล้วเขาอยู่ในสถานรอยตัวในเรื่องของอุดมการณ์ที่ชัดเจน แต่เพื่อไทยถูกตั้งคำถามเรื่องความไม่ชัดเจนในแง่ของอุดมการณ์ความไม่ชัดเจนในแง่ของในเรื่องของอะไรความซื่อสัตย์ในทางการเมืองที่ประชาชนจับตามองมาตลอดถูกไหมครับ integrity ของนักการเมืองของพรรคเพื่อไทยเนี่ยถูกทำลายเสาหลักตรงนี้พังไปย่อยยับและประกอบกับว่าสิ่งที่คุณทักษิณทำอะไรขึ้นมาเนี่ยถูกจับเชื่อมโยงแล้วมันทำให้พรรคเพื่อไทยคะแนนผูกมัดกับความเคลื่อนไหวของคุณทักษิณเนี่ยนะครับลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆเช่นเดียวกันนะครับแล้วมันจะเป็นบทพิสูจน์ฮะคุณตาคุณกวางในการบทสนามการเลือกตั้งนายกอบจไม่ว่าจังหวัดไหนเอาใกล้ๆที่สุดของจังหวัดปทุมธานีเดี๋ยวก็รู้ละการเดิมพันมากมายขนาดเนี้ยแต่ว่าการเป็นรัฐบาลมา แปดเก้า เดือนหรือสิบเดือนเนี่ยประสบความสำเร็จหรือว่าในการเข้าถึงกลไกอำนาจรัฐจะช่วยให้ตัวเองได้รับความคะแนนนิยมหรือรักษาหรือสามารถช่วงชิงอำนาจท้องถิ่นอำนาจการเมืองท้องถิ่นได้มากน้อยแค่ไหนโดยผ่านรูปแบบว่าเข้าหาบ้านใหญ่ นะครับ
ค่ะโหถ้าพูดเรื่องท้องถิ่นยังมีเรื่องสวให้คุยกันอีกนะคะ แต่ว่าขอกลับมาที่ท่านนายกเศรษฐานิดนึงค่ะ กับเรื่องของการแต่งตั้งคุณพิชิตเป็นรัฐมนตรีแล้ว สี่สิบ สวเขาเข้าชื่อถอดถอนเนี่ยค่ะ คือเรื่องนี้มันก็เป็นประเด็นใหญ่นะคะ
ครับ
ในมุมของอาจารย์มองยังไงคะ การที่คือท่านนายกก็มาจากสายธุรกิจ แล้วก็มาเพิ่งมาอยู่การเมือง การที่จะแต่งตั้งรัฐมนตรีสักคน แล้วก็ส่งไปถามกฤษฎีกาแล้วนะ เรื่องข้อกฎหมายต่างๆ เป็นไปได้ไหมว่าคือไม่รู้จริงๆ คิดว่าทำครอบคลุมแล้ว หรือแม้บางคนบอกว่าอาจจะเป็นการถูกวางยาด้วยหรือเปล่าอะค่ะ
คือ คือผมคิดว่าถ้ามองได้แยกเป็นสองประเด็นครับคุณตาคุณกวางคือประเด็นแรกเนี่ยคือคนก็ตั้งคำถามว่ารู้ทั้งรู้ว่ามีปัญหามากมายทำไมยังดึงดันจะตั้งคนนี้อ่ะนักกฎหมายเยอะแยะในพรรคเพื่อไทยอาจารย์ชูศักดิ์ศิรินิลหรือจะลดเพดานให้อาจารย์ชัยเกษมอดีตรองนายกมาเป็นรัฐมนตรีในดูแลด้านกฎหมายก็ได้ทำไมไม่ทำสมมตินะครับนี่คือประเด็นแรกที่คนสนทั่วไปจะถามแบบนี้แต่ประเด็นที่สองแล้วก็ดูว่า
ค่ะ
ไม่ใช่ท่านนายกไม่ระวังนะจำได้ไหมตอนรัฐบาลเศรษฐาหนึ่งก็คือยั้งชื่อไม่แต่งตั้งคุณพิชิตไปละรอบแรกแล้ว
อ๋อค่ะใช่
อืม
ถูกไหมครับนั่นก็ดูเจตนาคือความตั้งใจหรืออาเจตนาที่บริสุทธิ์ว่ารู้ว่ามีปัญหาก็เลยว่าเลยยั้งไว้ก่อน
ค่ะ อืม
นึกออกไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็ก็อาจจะเชื่อเลยว่าในสิ่งที่ได้รับข้อมูลจากกฤษฎีกาแต่พอมาดูเนื้อในเนี่ยผมไม่ทราบว่า ที่ สำนักเลขานายกรัฐมนตรีทำขึ้นไปเนี่ยถามเพียงแค่มาตราหนึ่งร้อยหกสิบวรรคหกวรรคเจ็ดแต่ไม่ได้ถามวรรคสี่วรรคห้าไงครับ ไอ้ตรงนี้มันก็เลยเป็นช่องโหว่ทำให้คนโจมตีว่าเอ๊ะบอกว่าไอ้ที่ถามถามขึ้นไปอย่างกฤษฎีกาเนี่ยแต่ถามไม่ครบไงเพราะว่าถามในสิ่งที่ตัวเองอยากฟังหรือเปล่า
อืม
มันก็เป็นปฏิเสธไม่ได้ว่าในทางการเมืองเนี่ย
ครับ
โอเคแหละท่านอาจจะพลั้งเผลอหรือไม่รู้จริงๆแต่ดูเจตนาสารตั้งต้นในทางการต่อสู้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะรอดได้เพราะดูว่าตัวเองแต่ต้นเนี่ยไม่ไม่ได้ตั้งใจที่ว่าจะขับเคลื่อนหรือแต่งตั้งคุณวิชิตมาแต่ต้นแล้วพยายามจะตรวจสอบแล้วแต่ก็คิดว่ากฤษฎีกายืนยันคุณสมบัติในระดับหนึ่งนะผมคิดว่าในระดับหนึ่งแม้ว่าจะถามอะไรก็ตอบไปตามที่ถามไม่เกิดกรอบที่กฤษฎีกาไม่ได้ตอบเนี่ย ผมก็เชื่อว่าตรงนี้ก็คงก็ต้องไปวัดดวงกันนะครับ
ครับก็คือ
อยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญจริงๆ
คือหลายคนก็ตั้งคำถามไงเพราะอาจารย์วิษณุก็อยู่ในคณะกรรมการกฤษฎีกาชุดสองเป็นประธานด้วยแล้วตอนที่ส่งไปถามก็เป็นชุดของท่านใช่ไหมที่ตอบมาเรื่องนี้ใช่ไหมครับอาจารย์
เอ๊ะ ใช่เหรอไม่น่า
ใช่ชุดของท่านไหมตอนที่ตอบเรื่องนี้
ใช่เหรอคะ
ใช่ชุดของท่านไหมครับที่ตอบเรื่องของท่านนายกแต่งตั้งคุณวิชิตกลับมา ถามอาจารย์เนี่ยถามอาจารย์
ก็คือคือ เอาจริงๆเนี่ยคือเขาถามคืออยู่ที่อ่าครม.เขาถามไปครับสำนักเลขานายกรัฐมนตรีถามไปคือถามแล้วก็ตอบตรงนั้นไม่เกินอำนาจหน้าที่อย่างที่ผมเรียนคุณตาคุณกวางไปก่อนหน้านี้แหละคือถ้าถามในวรรคสี่วรรคห้าผมว่าคำตอบน่าจะมาอีกแบบหนึ่ง
ครับ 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 อืม
ถูกไหมครับนั่นนั่นผมคิดว่าจริงจริงว่าจะไปโทษกฤษฎีกาก็ไม่ได้อันนี้มันเป็นเรื่องความรับผิดชอบทางการเมือง
คือ
ประเด็นคือถามไม่ครบ
สูงสุดแล้ว
เออคือคืออันนี้สงสัยส่วนตัวเพราะว่าท่านนายกกับอาจารย์วิษณุก็รู้จักกันมาตั้งแต่ตอนแรกอยู่แล้วถ้าก่อนจะแต่งตั้งคุณวิชิตเนี่ยถามส่วนตัวอาจารย์วิษณุนะถามในทางลับก็ได้ก็น่าจะได้คำตอบที่ชัดเจนแล้วว่าควรตั้งไม่ควรตั้งถูกไหมครับ
ครับคุณคุณตาคุณกวาง
ทำไมณตอนนั้นถึงไม่มีกรณีนี้คิดขึ้นมาเลยอืม
คุณตาคุณคุณกวางอย่าไปเชื่อนะที่รองนายกวิษณุว่ารู้จักท่านนายกเศรษฐาก็เหมือนผมรู้จักคุณต้าแหละรู้จักคุณกวางอ่ะผ่าน
อ๋อรู้จักแต่อาจจะ
อ้าว
ส่งทาง
ไม่สนิท
อ้าว
คุยกันนะ
อย่างนี้อ๋อ
นึกออกไหมผมจะไปคุยอะไรได้ลึกซึ้ง
อ๋อ รู้จักกันแต่อาจจะไม่ได้ถึงขั้นแบบมีอะไรยกหูหาขนาดนั้นอย่างเงี้ยเหรอคะ
อ๋อ
นึกออกไหมครับคือบางทีท่านเป็นผู้ใหญ่ที่ออกตัวผมรู้จักมานานแล้วเพื่อเมื่อนำไปสู่ให้สื่อมวลชนไปถามต่อไงให้จบไงเฮ้ยผมไม่แคร์หรอกท่านว่าผมไร้ยางอายผมก็เอาคืนท่านไปแล้วใน
ครับครับ อืม อืม
ค่ะ
ระดับหนึ่งเห็นไหมฮะ
ครับ
ผมเป็นสื่อผมก็ไม่รู้จะถามยังไงเหมือนกันครับดังนั้นการที่พูดไปอย่างเงี้ยก็แน่นอนครับว่าแรงกดดันต่างๆก็คือทำให้ตัวเองอยู่เหนืออยู่ลอยตัว
อืม ครับ
นะครับดังนั้นผมคิดว่าตรงนี้ไม่เกี่ยวหรอกครับคุณตั้งคุณกวาง
อืม
ครับ
งั้นงั้นงั้นไหนๆถามแบบนี้
แต่ดิฉันกลับมองกลับอีกด้านหนึ่งนะว่าเอออย่างอย่างท่านนายกเศรษฐาก็คือพยายามทำให้ครอบคลุมนั่นแหละ
อ่ะว่า
อย่างที่ผ่านมาเงินดิจิทัลหรือว่าเรื่องอะไรต่างๆ มีเอะอะอะไรก็คือเพื่อความชัวร์ก็ส่งไปกฤษฎีกา
ครับ
ก็เลยมองว่าเรื่องนี้ก็ถามกฤษฎีกาไงไม่รู้นะอันนี้มองในมุมตัวเอง
ก็เลยมั่นใจแล้วก็เลยมั่นใจแล้วฮะแต่ณวันนี้สุดท้ายได้อาจารย์วิษณุมานะครับมานั่งอยู่ข้างๆแล้วมาคอยให้คำปรึกษาให้ทุกอย่างมันละเอียดครอบคลุมแล้วก็เซฟมากขึ้นแต่มันอาจจะไม่ทันแล้วหรือเปล่ากับเรื่องที่ สี่สิบ สวยื่นเรื่องไปอาจารย์มองว่าท่านนายกยังมีโอกาสรอดอยู่ไหมครับ
โอ้โหถามซะผมรู้สึกผมอยากเป็นนอสตราดามุสนะคุณตาคุณกวาง
<laughs>
ผมจะสร้างตำหนักเลยอ่ะเชื่อมจิตให้ทันทีนะครับ
อ่า
โอ้เชื่อมจิตละ
เพียงแต่ว่า แต่เพียงแต่ว่าอย่างนี้ครับผมคิดว่าโอกาสเนี่ยผมคิดว่าถ้าศาลรัฐธรรมนูญท่านมองบริบทด้านรัฐศาสตร์มองเลยว่าถ้าการเมืองบ้านเราเนี่ยจะต้องเกิดความเพื่อมหวั่นกระเพื่อมหวั่นไหวอะไรต่างๆเนี่ยหลักรัฐศาสตร์ก็อาจจะมีความจำเป็นนะครับ
อืม ครับ
นั่นหมายความว่าถ้ามองในเรื่องของเชิงกฎหมายอย่างเดียวนายกก็อาจจะเหนื่อย
อืม
ถูกไหมครับเพราะว่าเรื่องของการฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงเนี่ยมันมันมันตีความกว้างใหญ่มากนะคุณตาคุณกวางจะเอายังไงก็ได้อะใช่ไหมฮะเหมือนกรณีท่านอดีตนายกสมัครอ่ะใช่ไหมที่บางคนบอกเบาหวิวว่าท่านก็ยังไม่รอดเลย
ครับ อืม ครับ อืม
นั่นอยู่ที่การการตีความด้วยนะครับแล้วผมแล้วผมก็มองเลยว่าบางทีเนี่ยศาลท่านจะใช้หลักรัฐศาสตร์เยอะเพราะอย่าลืมว่าเคสที่ผ่านมาไม่ว่าคุณประยุทธ์คุณพิธาคุณธนาธรต้องยุติการปฏิบัติหน้าที่ทันทีแต่ทำไมคุณเศรษฐายังได้เสียงข้างมากว่าให้ไม่ยุติสั่งให้ไม่ยุติปฏิบัติหน้าที่เพราะอะไรเพราะตอนนั้นท่านเจรจาความเมืองอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น
อืม ค่ะ อยู่
นึกออก
อืม
ญี่ปุ่น
ใช่ไหมครับ
ฮะ
อืม
อ่าเนี่ยเจอผู้หลักผู้ใหญ่เจอนักการเมืองเจอผู้นำทางการธุรกิจของญี่ปุ่น
ค่ะ
โอ้มันเสียภาพลักษณ์นะ
เนี่ยถ้าสมมติจะต้อง
อืม เสียหายเลย
โอ้โดนโดน
อืม
สั่งยุติทางกลางอากาศอย่างนี้คือหน้าตาเราจะเป็นยังไงนึกออก
ค่ะ
อืม
ไหมครับผมอาจจะคิดจะแตกต่างแต่ถ้ามองในเชิงรัฐศาสตร์เออเป็นประเด็นตรงนี้หรือเปล่าว่าทำให้ท่านนายกได้ได้ปฏิบัติหน้าที่ต่อไปก็
ค่ะ อืม
ครับ
ลงไปสั่งเงี้ยคุณคุณป้าคุณกวางถ้าคุณโดนเงี้ยคุณไม่น่าเหลอหลาเหรอ
เข้า
อืม
เอ้ยกำลังเช็คไงกับนายกเออกำลังจับมือนายกญี่ปุ่นแล้วมีคนกระซิบท่านครับศาลสั่งให้ท่านยุติปฏิบัติหน้าที่
ประชุมไม่ได้แล้ว ปล่อยมือเลย
เออฮะเพราะ
โอ้โห นะครับ
เออ
เนี่ยเนี่ยมันก็ต้องเป็นบางทีถ้ามองหลักรัฐศาสตร์เนี่ยก็จะต้องมอง
ค่ะ เข้าใจ มุมนี้
ฮะ
ประเด็นตรงนี้มาประกอบเชื่อมโยงด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
อาจารย์ขา ถ้างั้นขอถามข้ามช็อตไปอีกนิดนึงนะคะ พรุ่งนี้ก็เดือนใหม่ละ พรุ่งนี้ก็เดือนมิถุนายนแล้ว ซึ่งเขาบอกว่าเดือนมิถุนายนเนี่ยเรื่องเยอะมากๆเลยนะคะ มีเรื่องของคุณทักษิณด้วย มีเรื่องของท่านนายกเศรษฐาด้วย แล้วก็มีเรื่องของยุบพรรคก้าวไกลด้วย อาจารย์มองว่า เอ่อ การเมืองหลังจากนี้มันจะออกได้กี่ฉากทัศน์ยังไงบ้างคะอาจารย์คะ
คือเดือนมิถุนาฝนจะเยอะนะครับน้ำ
ครับ
ฝนตกพรำๆ
จะท่วม น้ำน้ำน้ำท่วมตอบน้ำน้ำท่วมปอดทางการเมืองเนี่ยน่า
ค่ะ
อืม
จะมีบางคนโดนบ้างนะครับคือรับรับไม่ทันนะครับภาวะอย่างนี้แต่ผมคิดว่าหลายคนก็เตรียมฉากทัศน์ไว้รับมือไว้ทันแล้วเพียงแต่ว่าโดยเฉพาะพรรคก้าวไกลต่างๆเนี่ยผมคิดว่าเขาก็มองฉากทัศน์ตัวเองถ้าตัวเองยุบจะไปยังไงต่อเขาก็มีคำอธิบายของเขา
อืม
แต่ว่าคนที่เตรียมมือรับมือไม่ทันเนี่ยน่าจะเป็นกลุ่มของคุณทักษิณมากกว่า
อืม
นะครับด้วยความเชื่อด้วยว่าด้วยอิสระที่ตัวเองโลดแล่นมาหลายเดือนอย่างเงี้ยนะครับพอมาเจออย่างเงี้ยก็ต้องมาตั้งสติใหม่ทั้งหมดเดินเกมใหม่อย่างละเอียดมากขึ้นนะครับ
หรืออย่างตอนนี้ถ้าเป็นในในแง่มุมกฎหมายก็ว่ากันไป แต่ท่านเป็นในแง่มุมการเมืองคนจะพูดกันเยอะมากว่า เอ่อ เรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นเหมือนมีคุณทักษิณเป็นตัวประกันทางการเมือง
ครับ
อาจารย์ขยายความตรงนี้สักนิดได้ไหมคะว่าคือยังไง
ก็คือเอาล่ะก็คือมาถึงขนาดนี้คือก็อนุญาตให้ได้ทำบางพื้นที่เพื่อมาค้านอำนาจการเติบโตของพรรคก้าวไกลคือภารกิจเนี่ยการกลับมาคุณทักษิณเนี่ยแน่นอนครับหลายคนก็เชื่อว่าได้รับอนุญาตให้ทำอะไรบางอย่างแต่ในพื้นที่ทางการเมืองในการต่อสู้สัพยุทธ์ทางการเมืองกับพรรคก้าวไกล แต่เพื่อจะได้นำไปสู่อภิสิทธิ์ส่วนอะไรรายละเอียดปลีกย่อยในสิ่งที่ตามมาเนี่ยผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ทำให้ฝ่ายอนุรักษ์นิยมไม่สบายใจเลยต้องควบคุมคุมเกมให้คุณทักษิณเป็นอย่างนี้ นะครับนี่นี่ก็คือเกมที่ที่เราเห็นแล้วว่าเอออะไรที่เห็นนะว่าพยายามจะคิดทำอะไรรู้ทันนะนี่แหละคือเกมที่เป็นตรงนี้นะครับ
อืม ครับเพราะฉะนั้นตอนครับ
แล้วก็ ครับแล้วสาระสำคัญเนี่ยอยู่ในกระบวนการในช่วงมิถุนายนจนถึงต้นกรกฎาคมเราก็จะรู้แล้วว่า
เชิญเชิญครับ
วุฒิสมาชิกที่จะได้เนี่ยมาจากปีกหรือแนวโน้มมีสายเชื่อมโยงเชื่อมจิตกับใครบ้างนะครับอันนี้ก็คอยจะคอยมามองฉากทัศน์ให้ภาพให้ชัดเจนมากขึ้น
ครับ
นะครับ ครับผม
เพราะฉะนั้นภูมิทัศน์ทางการเมืองต้องจับตาเดือนนี้จริงๆนะครับและเดี๋ยวคงจะวิเคราะห์กันต่อไปได้ว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไง
ใช่ครับ
เพราะต้องยอมรับว่านะครับหลายคนอยู่บนเส้นด้าย ต้องรอคำตัดสินจริงๆ ทั้งคุณทักษิณเองคดีส่วนตัว ทั้งคุณเศรษฐาที่ต้องรอศาลรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
ทั้งพรรคก้าวไกลรวมถึงสวที่ไม่รู้ว่าสุดท้ายจะเลือกกันได้สำเร็จภายในสิ้นเดือนนี้ไหมถูกไหมครับอาจารย์
ถูกต้องครับถ้าทางจะวุ่นวายน่าดูนะผมดูรายละเอียดแล้วนะมีเรื่องประเด็นที่ตั้งคำถาม
นี่ขนาด ยังไม่นับ
เออ
ใบโบสถ์ใบเลือกอะไรต่างๆใช่ครับ
โอ้ใช่ไหมคะ ที่เปลี่ยนช่องอะไรอีกอ่ะพรบนิรโทษกรรมอีกว่าอยู่ในจุดตัดสินใจของพรรคเพื่อไทยด้วยว่าจะต้องยังไงต่อประชามติอีกนะ
เออ อืม ครับ หนึ่งหนึ่งสองจะเกี่ยวไหมฮะ คือเรื่องเยอะ
เออ
ครับ
เดี๋ยวคงได้คุยกันอีกหลายรอบครับ แต่เช้านี้ขอบพระคุณมากครับ อาจารย์วันวิชิตครับ
ขอบคุณนะคะอาจารย์คะ
ครับขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณ
สวัสดีค่
ขอบคุณครับคุณปาคุณกวาง
ครับ
ะ
สวัสดีครับ
ฮะ